ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณปุกพระโกธกะใกล้พระนครสาวัตถีณนะที่นั้นแลพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกท่านพระสารีบุตรมาแล้วตรัสว่าดูก่อนสารีบุตรเธอเชื่อหรือว่า สตินรีที่บุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมอย่างลงสู่อมตะมีอมตะเป็นเบื้องหน้ามีอมตะเป็นที่สุดวิริยินรีที่บุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมอย่างลงสู่อมตะมีอมตะเป็นเบื้องหน้ามีอมตะเป็นที่สุดสตินรี ที่บุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมอย่างลงสู่อมตะมีอมตะเป็นเบื้องหน้ามีอมตะเป็นที่สุดสมาธินีที่บุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมอย่างลงสู่อมตะมีอมตะเป็นเบื้องหน้ามีอมตะเป็นที่สุดปัญญี ที่บุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมอย่างลงสู่อมตะมีอมตะเป็นเบื้องหน้ามีอมตะเป็นที่สุดท่านพระสารีบุตรกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญในเรื่องนี้ข้าพระองค์ไม่ถึงความเชื่อต่อพระผู้มีพระภาคว่าสัตตินรีย วิริยินทรีสตินทรีสมาทิทรีปัญญิทรีอันบุคคลจเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมอย่างลงสู่อมตะมีอมตะเป็นเบื้องหน้ามีอมตะเป็นที่สุดด้วยว่าอามตะนั้นชนเหล่าใดยังไม่รู้ไม่เห็นไม่ทราบไม่กระทำให้แจ้ง ไม่พิจารณาเห็นด้วยปัญญาชนเหล่านั้นพึงถึงความเชื่อต่อชนเหล่าเื่นในอมตะนั้นว่าสตินีวิริยินีสตินีสมาธินีปัญญีอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย,ออย่อมยั่งลงสู่อมตะมีอมตะเป็นเบื้องหน้า มีอมตะเป็นที่สุดก็แล้วอมตะนั้นชนเหล่าใดรู้แล้วเห็นแล้วทราบแล้วกระทำให้แจ้งแล้วพิจารณาเห็นแล้วด้วยปัญญาชนเหล่านั้นหมดความเครือบแคลงสงสัยในอมตะนั้นว่าสตินีวิริยินีสตินีสมาธินี ปัญญีสีอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมอย่างลงสู่อมะตะมีอมะตะเป็นเบื้องหน้ามีอมะตะเป็นที่สุดข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็อมะตะนั้นข้าพระองค์รู้แล้วเห็นแล้วทราบแล้วกระทำให้แจ้งแล้วพิจารณาเห็นแล้วด้วยปัญญาข้าพระองค์ จึงหมดความเครือแคลงสงสัยในอมะตะนั้นว่าสตินีวิริยินีสตินีตามาทินีปัญยินีอันบุคคลจเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมอย่างลงสู่อมะตะมีอมะตะเป็นเบื้องหน้ามีอมะตะเป็นที่สุดดีละดีละสารีบุตร ด้วยว่าอมะตะนั้นชนเหล่าใดยังไม่รู้ไม่เห็นไม่ทราบไม่กระทําไม่แจ้งไม่พิจารณาเห็นแล้วด้วยปัญญาชนเหล่านั้นพึงถึงความเชื่อต่อชนเหล่าอื่นในอมะตะนั้นว่าสัตตินีอันบุคคลจเจริญแล้วกระทําให้มากแล้วย่อมอย่างลงสู่อมะตะมีอมะตะเป็นเบื้องหน้า มีอมตะเป็นที่สุดวิริยินสีอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมอย่างลงสู่อมตะมีอมตะเป็นเบื้องหน้ามีอมตะเป็นที่สุดสตินสีอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมย่างลงสู่อมตะมีอมตะเป็นเบื้องหน้ามีอมตะเป็นที่สุด สมาธิน si. ีอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมอย่างลงสู่อมตะมีอมตะเป็นเบื้องหน้ามีอมตะเป็นที่สุดปัญญินีอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมอย่างลงสู่อมตะมีอมตะเป็นเบื้องหน้ามีอมตะเป็นที่สุดก็แลออตะนั้น ชนเหล่าใดรู้แล้วเห็นแล้วทราบแล้วกระทำให้แจ้งแล้วพิจารณาเห็นแล้วด้วยปัญญาชนเหล่านั้นหมดความเครือบแคลงสงสัยในอมตะนั้นว่าสัตตินีอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมอย่างลงสู่อมตะมีอมตะเป็นเบื้องหน้ามีอมตะเป็นที่สุดวิริยินี อันบุคคลจเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมอย่างลงสู่อมตะมีอมตะเป็นเบื้องหน้ามีอมตะเป็นที่สุดสตินสีอันบุคคลจเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมอย่างลงสู่อมตะมีอมตะเป็นเบื้องหน้ามีอมตะเป็นที่สุดสมาตินสี อันบุคคลจเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมอย่างลงสู่อมตะมีอมตะเป็นเบื้องหน้ามีอมตะเป็นที่สุดปัญญส,สีอันบุคคลจเจริญแลว้วกระทำให้มากแล้วย่อมอย่างลงสู่อมตะมีอมตะเป็นเบื้องหน้ามีอมตะเป็นที่สุด